หนูมิว หนูเป็นอะไรลูก หนูไม่สบายเลยลูก ทำไมตาหนูเป็นอย่างเงี้ยน่ะ หนูหนาวใช่ไหม เหมือนแม่เลยเนี่ย ดูนะคะ เขาไม่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เขาจะ เนี่ย หนูเป็นไร ตาหนูเป็นไร อากาศหนาวมากใช่ไหม ตาเจ็บเหมือนแม่เลยนะเนี่ย งอแงตั้งแต่เช้านะคะเนี่ย เข้ามานอนอยู่ผ้าห่มแล้วเนี่ย ทำไมผ้าห่มใครเนี่ย ผ้าห่มแม่นะลูกนะ บ้านหนูทำไมหนูไม่นอนบ้านของหนูล่ะ ชอบกินแม่ใช่ไหม หนูเจ็บตาใช่ไหม เดี๋ยวหยอดตาให้หนูนะ แม่ก็ต้องหยอดตาเหมือนกันนะ ลมอากาศมันหนาวนะคะ ทุกท่าน ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวก็เจ็บตานะคะ ลมมันแรงนะคะ ดูนะคะ หนูหนาวนะคะ ดูนะ ผ้าห่มก็ขาดแล้วเนี่ย ฝีมือใคร พี่มีชาติเป็นฝีมือหนูมิวเนี่ย บ้านหนูนั่นก็ปิดไม่ชิดเลยนะ กลัวเขาหนาวนะคะ หนูหนาวค่ะ ใช่ไหม หลับนะ ดูมือเรานะ โอ้โห นะ แป๊บหนึ่งนะคะ หนู แม่กวนหนูใช่ไหม อย่ากวนหนูได้ไหมแม่ หนูจะนอนนะ กลางคืนหนูกวนแม่ กลางวันแม่ก็กวนหนูสิ จะเอาคลิปด้วยนะ โอ้ ตาเจ็บจริงๆด้วย ถ้ามาไม่เอาคนต้องหยอดตานะคะ จะเป็นกำลังใจหนูมิวด้วยนะ เนาะ หนูมิวเนาะ หนูหนาว แม่จะกวนหนูนะ หนูหนาวน่ะ บอกว่าอย่าเรียกหนูจะนอน หนูหนาว หนูเจ็บตานะแม่ หนูจะนอนแล้ว เย่เขาหน่อยสิ เนี่ยอะไรเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืม ตื่น ก็จบคลิปจบไลฟ์ไปเพียงเท่านี้นะคะ ให้น้องเขานอนนะคะ ไม่กวนแล้วนั่นลูกนะ อ่ะนอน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 ตาจะได้ไม่เจ็บนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บนะ น้องแมวนะ ฝันดีนะลูกนะ